เด็ก2คนน่ะร้องไห้คิดถึงแม่ค่ะผู้เป็นพ่อก็เลยตัดสินใจกระเตงลูกน้อย2คนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์แบบข้ามจังหวัด134กิโล
ครับ
ไกลแค่ไหนก็ต้องไปเพื่อออกตามหาแม่ของเด็กที่จู่ๆหายตัวปริศนา นี่คือภาพของนายสมบูรณ์ผู้เป็นพ่อค่ะ กระเตงลูก2คนขึ้นมอเตอร์ไซค์ตากแดดตากลมกันขี่ออกมาจากอำเภอเสลภูมิ101นะคะ มาจนถึงอำเภออุทุมพรพิสัยที่ศรีสะเกษนะ ซึ่งทั้ง3คนเนี่ย ต้องบอกว่าออกตามหาแบบไร้จุดหมายเลย
ครับ
นะคะโดยสุดท้ายเมื่อวานนี้เนี่ยผู้เป็นพ่อก็ตัดสินใจพาลูกๆไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจโรงพักอุทุมพรพิสัย อันนี้ดีนะก็ให้คุณตำรวจเนี่ยช่วยตามหาตัวภรรยาดีกว่า พี่สมบูรณ์เล่าให้ฟังค่ะว่าอยู่กินกับภรรยาชื่อว่านางสาววรรณภาอายุ31ปี
อยู่ผมก็อยู่เสครับอำเภอเส
จนมีลูกด้วยกัน2 คนที่พามาด้วยเนี่ยนะคะน้องคนโตเป็นเด็กผู้หญิงอายุ 12 ขวบคนเล็กเด็กผู้ชายอายุเพียง8ขวบแล้วก็มีความพิการบกพร่องด้านสติปัญญา
อายุ 31 ผม
เขาเนี่ยมีอาชีพขายของตามตลาดนัดค่ะเวลาจะปิดร้านกลับบ้านทีก็ตี 2ตี 3เนี่ย
กลับมานำเขาไป
วันที่ภรรยาหายไปคือวันที่13พฤษภาคมกลับมาถึงบ้าน ลูกๆบอก แม่เขาบอกว่าจะออกไปเอาเศษเหล็กไปขาย
แต่ว่าเขาหนีมาผมก็บ่รู้สาเหตุคือกันจัง
บอกแค่นี้ค่ะ
ครับ
ซี่นะ
แต่ปรากฏรอแล้วรอเล่าก็ไม่กลับมาที่บ้านอีกเลยนะคะ
แม่น
แล้วนายสมบูรณ์เนี่ยยืนยันว่าเขาไม่เคยทำร้ายตบตีภรรยาก็เลยไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่าทำไมจู่ๆภรรยาถึงหนีหายไป
ผมติดต่อ เพิ่นว่า
และที่ขี่รถมาที่อำเภออุทุมพรพิสัยเพราะอะไรเพราะนี่เขาโชว์เบาะแสสุดท้าย4วันก่อนภรรยาไลน์มาบอกว่ามาทำงานที่อุทุมพรพิสัย
นี่หมอปลานี่เป็นไปงาน นี่ มองเพิ่นเฮ็ดงานนี่ผมกวดเบิ่ง นี่
บอกแค่นั้นนะคะแล้วก็ไม่ได้บอกว่าที่ไหนอ่ะส่งแค่รูปไซต์งานก่อสร้างมาให้นี่ค่ะเขาก็เปิดให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและนักข่าวดู
แม่น
นะก็เลยขี่รถมาที่นี่แต่มาถึงอ่ะ
มีเรื่องตบตีกันเลย
มันก็ไม่รู้จะไปตรงไหนต่อ
ตอน
ครับ
หาทั่วอำเภอแล้ว
แรกอ่ะอยู่นำกันดีๆเว้ากันดีๆ
หาไม่เจอจริงๆนะคะ
อายุ 31
ตัวเขายอมรับว่าคิดถึงแล้วก็รักภรรยามากหลังจากภรรยาหายตัวไป นอกจากเขาแล้วเนี่ยสำคัญที่สุดคือลูกๆบางคืนน่ะพ่อแล้วก็ลูก2คนเนี่ย3คนต้องกอดคอกันร้องไห้
อืม
คิดถึงแม่ไหมลูก
เพราะว่าลูกๆเนี่ยคิดถึงแม่นะคะก็ฝากถึงภรรยาคืออยากให้กลับมาคุยกัน
คิดถึงแม่ไหม
เขามีอยู่
น่ะ
ครับ
จะเพราะอะไรจะไม่รักแล้วจะอยากเลิกหรือยังไงก็แล้วแต่อยากให้กลับมาคุยกันก่อนค่ะ
ตรงนึงเขาหนีมาผม ก็มานำเขาไปแต่ว่าคนอยู่เส คนอยู่ไกลกัน แต่ว่าเขาเลิกกันแล้ว
อ๋อ
มีเรื่องตบตีกันบ่ได้มีเรื่องตบตีกันเลยตอนแรกอ่ะอยู่นำกันดีๆเว้ากันดีๆ
อืม
แต่ว่าตอนคือผมสิไปขายของตามตลาดนัดประมาณตี
อืม
2ตี 3จังซี่
อืม
ผมสิไปทุกมื้อ
อืม
พอตอนเช้ามา เขาบอกลูกว่าเอาเหล็กมาขายเขาก็หนีมาเลยตั้งแต่วันที่13ครับ
13เนาะ13พฤษภา68นี่เนาะ
แม่นครับผมเขาหนีมาผมก็บ่ฮู้สาเหตุคือกันจังซี่นะ
อาจจะไม่มีคนมาอีกบ่
บ่ฮู้ก็อยู่นำกันตลอด
ตั้งแต่นี้มาเนี่ยบ่เคยรับโทรศัพท์เลย
บ่เคยหลับบอกโทรศัพท์
อะฝากคุณวรรณภาก็แล้วกันนะคะ
ครับ
ลองกลับมาพูดคุยดู เพราะว่าอย่างที่คุณสมบูรณ์บอก คือเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเกิดมันไปต่อไม่ได้หรืออะไรยังไงอะแต่ว่าเราจะช่วยกันดูแลรับผิดชอบลูกสองคนยังไงต่อแบ่งหน้าที่กันแบบไหนเท่าไหร่ยังไงยังไงก็กลับมาพูดคุยกันดีกว่านะคะ
อืม ครับ อืม นะ ลูกๆก็คิดถึงคุณแม่นะฮะเขาก็อยากอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ใช่ค่ะ อืม